วัสดีครับนายพลคนทำสวน
世界在摩天轮下用餐，享受30 位主厨的明星菜色。
14 สิงหาคม 2568 วันนี้ครอบครัวของเรามาที่งาน HELICONIA Food Festival
Viking Ship 好像横行在维京船上
ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์
，20 位主厨的招牌摊位等你来吃。
ที่นี่ เป็นการรวมเชฟ กว่า 70 คน
HELICONIA 美食节，
นำอาหาร
全游乐园
แบบเด็ดๆของแต่ละเชฟนะครับ มาแบ่งเปิดเป็น 3 โซน นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมไปชิมกันเลยนะครับ
City
HELICONIA
出发。
Food Festival เป็นงานรวมเชฟ
Welcome on the Viking experience with famous stalls from over 20
ดังของประเทศไทย นะครับที่เชฟ จะนำอาหาร เด็ดๆของตัวเองมาจำหน่าย เพียงแค่ไม่กี่อย่างของแต่ละเชฟ นะครับ และเชฟก็จะมาบริการด้วยตนเอง เราเลือกซื้ออาหารตามร้านต่างๆ เราก็จะเข้าไป ในซุ้ม ซึ่งเป็นห้องแอร์นะครับ นี่นะครับโอ้โหแอร์ช่ำๆแบบนี้เลย มีโต๊ะให้บริการเยอะมาก นะครับ นี่โต๊ะของเรานะครับ คุณทำครับ ตัวไหนเด็ดสุดครับ
ส่วนอันนี้ครับเป็น hand roll ปูหิมะราดซอสมันปูครับ
โอ้งั้นจัดไปเลยนะครับ เอาตัวนี้เลยนะครับ
ครับผม
จัดไป นี่แหละครับแฮโลปูหิมะของเชฟบุญธรรมครับ อร่อยครับ แนะนำอร่อยมาก นี่ร้านต๊อกแต๊กนี่ของร้านต๊อกแต๊ก นี่ แม่ค้าต๊อกแต๊ก โอ้นี่ ดู หมูยอสิครับ แซ่บอร่อยครับ อร่อย ร้านเชฟนุเชฟอาร์ต เชฟมิเชล ที่ร้านขนมจีนแบบนี้ครับ นี่ขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอน นี่ตรงร้านนี้ แบบนี้เลย แบบข้นๆกันเลยนะฮะ โอ้โหดูเขาใส่ดูเขาใส่ น่าทานมากครับ ดูเขาให้ปลาแซลมอนเลยครับโอ้ แบบข้นๆเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยลองชิมรสชาติกันดูนะครับ รสชาติเขานัวดีมากครับ นี่จัดกันไปแบบนี้ครับ อร่อยครับอร่อยไม่ผิดหวังจริงๆข้าวซอย ของพ่อค้าออมสิน นี่ดูหน้าตาของเขาสิครับ โอ้ ดูน่าทานมากซอยข้าวซอยใช่ไหม
ใช่ครับข้าวซอยอาหารเหนือครับผม
ต้ องเชฟออมสิน
เชฟออมสินครับ
ปกติขายอยู่ที่ไหนครับ
ปกติขายอยู่ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้าครับผม
โอ้เชียร์นะครับเชียร์นะครับแล้วแม่วิล่ะแม่วิ
ฝากเชียร์สีม่วงด้วยค่ะ แม่เปิดร้านราดหน้าผัดไทย ที่ลำพูนค่ะ
ที่ลำพูนเลยนะ
อ้าว
จัดไปนะครับนี่นะครับ ข้าวซอยของพ่อค้าออมสินโอ้ดูหน้าตาดูหน้าตาจัดไปครับของเขาโอเคเลยนะข้าวซอยของพ่อค้าออมสินเนี่ยมันได้ความเข้มข้น แล้ว ดู แบบนี้แบบนี้ครับแบบนี้ครับทั้งคุณภาพและรสชาตินี้อร่อยมากครับ ร้านนี้แนะนำเลยฮะ ข้าวซอยต้อง พ่อค้าออมสินครับ อร่อยครับอร่อย ครับข้าวซอยต้องออมสินห้ามพลาดเด็ดขาดเตี๋ยวแห้งของเชฟต้นนี่แหละครับ โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวแห้งของเชฟต้นเขาบอกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวมันเหนียวหนึบ นี่แล้วดูดิจัดกันไปเต็มๆแบบนี้ครับ ของเชฟต้นครับ ก๋วยเตี๋ยวของเชฟต้นครับก๋วยเตี๋ยวเชฟต้น เส้นเขาเหนียวมากแล้วก็ หมูรสชาติดีชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ชี้แผ่นใหญ่ๆเลยครับดูสิ โอ้ คุณภาพและอร่อยนะแนะนำจริงๆครับแนะนำบีฟเวลลิงตันเนี่ยโอ้โหนี่หน้าตาดีครับหน้าตาดีครับบีฟเวลลิงตัน ดู มาทานได้ที่นี่นะครับ ลองชิมกันดูนะครับ อร่อยมากครับอร่อยมากแนะนำครับแนะนำข้าวน่องแกะโอ้โห ดำๆแบบนี้เลย เขาบอกกำลังเป็นที่นิยมมากๆนะครับ ชิมกันดูนะครับแกะกันนะครับ ความด้วยแตงกวา นุ่มหอมอร่อย ทอดหมูทอด หอมนุ่มอร่อยมาก
ขอให้เชฟทุกท่านสนุกกับการแข่งขันทำอาหาร
นี่เขาแข่งขันกันในการขายเนี่ยนะครับ มีแจ้งทุกชั่วโมงว่าร้านไหนขายดีสุดใน10อันดับและก็ ขาย ต่ำที่สุด10อันดับก็ตรงร้านนี้เลย นายเฮงหอยทอดชาวเร เฮง หอยทอดชาวเล เป็นหอยนางรมตัวใหญ่ๆแบบนี้ จัดไปครับน้องเมฆจัดเลยจัดเลยจัดเลยครับคำใหญ่ๆแบบนี้ครับ นี่ห้ามพลาดทั้งคุณภาพและรสชาติอร่อยมากมีโอกาสต้องห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ นะครับมีเชฟดังๆระดับประเทศ70กว่าชีวิตนะครับ มาเปิดร้านเอาแต่ signature ของตัวเองมาแล้วก็มีโต๊ะให้นั่งแบบเย็นชุ่มฉ่ำแบบนี้ ร้านนี้พิเศษนะครับจากปัตตานี เป็นโรตีกับชาชักพ่อค้าฟานนี้นะครับนี่เป็นชาชักนะ นี่
ชักกันใหม่ๆเลยครับ
โรตี ชักกันใหม่ๆเลยนะเฮ้ยโร่ตีหน้าตาดี
ใช โรตีไข่ครับ
โรตีไข่ใช่ไหมต้องจัดไปนี่ซื้อแล้วเป็นยังไง โอ้โหนี่ชาชักชาชักสุดยอดโรตี จากพ่อค้าฟานปัตตานี นี่
ครับ
ปัตตานีของแท้ของจริงนะ
ของแท้ของจริงครับ
ของแท้ของจริงนี่สนุกสนานแบบนี้เลยครับแบบนี้เลย นี่ขนมครกครับขนมครกเขาบอกว่าขนมครกนี่รสชาติได้มาตรฐานอร่อยมากหมูพะโล้ครับหมูพะโล้ ร้านไหนมั่วไปหมดแล้ว นี่นะครับนี่นะครับอร่อยทั้งนั้นเลยหมูพะโล้กันนะครับข้าวเนื้อ อร่อยฉ่ำๆแบบโบราณอร่อยมาก เดี๋ยวมาชิมไข่พะโล้ สุดยอดแนะนำแนะนำแนะนำนี่ของเชฟบุญธรรมนี่ของเขาจัดกันไปแบบนี้เลยดูสิครับดูสิครับ แบบนี้แบบนี้ โอเคครับครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ซูชิโอโทโร่ สิครับดูหน้าตาสิครับซูชิโอโทโร่ โอ้ดูสิครับ สะใจมากโลทูน่าครับ สมาชิกของเราจะแวะทุกเชฟ เพื่อชิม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 เพราะว่าทุกเชฟจะอร่อยทั้งหมด มีที่ให้เราได้นั่งเยอะมาก แล้วก็ เป็นห้องแอร์เย็นๆ ครับนี่ก็เป็น ที่นั่งอีกที่หนึ่งเห็นไหมครับ โอ้เยอะมากเยอะมากเยอะมาก ข้าวมันไก่ทอด โอ้ ดูหน้าตาดูหน้าตาชิมข้าวมันไก่ทอดกันนะครับ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ อร่อยมากครับทั้งข้าวมันอร่อย ไก่อร่อยและน้ำจิ้มก็อร่อย ลงตัวครับอร่อยมากทุกร้านอร่อยทั้งหมดแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนนี่เรามาซื้อกุ้ยช่าย นะครับเชฟอัมพันธ์เชียงใหม่ ครับดูสิครับโอ้โห นี่นี่ ดูหน้าตาก็ดีมากนี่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 แบบนี้เลยเรามาฟังพ่อค้าออมสิน
ข้าวสินนะใช่
การันตีว่า
ผมจะมารีวิว ตัวกุ้ยช่ายฮะ
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายของ
ของ
อัมพันธ์เชียงใหม่ครับ
อัมพันธ์เชียงใหม่อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากนะฮะ
ใช่ฮะ
ตัวไหน
โดยเฉพาะตัวกุ้ยช่ายทอดครับ
กุ้ยช่ายทอดนี่นะฮะ
มีทั้ง texture กรอบนอกนุ่มในครับ
อ๋อ
ด้วย ด้วยน้ำจิ้มสูตรพิเศษของเขาอร่อยมาก
อ๋อนี่นี่นี่
ๆร้านเขาอยู่เชียงใหม่นะฮะอยู่ที่ช้างคานฮะอยู่ช้างคานครับ
ต้องลอง อยู่เชียงใหม่นะ อ๋อครับขอบคุณครับ
อยู่เชียงใหม่ค่ะทำสดๆเลยค่ะ ปั้นใหม่ ๆ เลยค่ะ วันต่อวันนะคะ มีนึ่งมีทอดนะคะ ค่ะ มีทุกไส้ค่ะ แต่มีไส้มันม่วงมันเทศ แล้วก็ไส้เผือกไส้หน่อไม้ค่ะ
เรามาชิมกุ้ยช่ายกันนะฮะกุ้ยช่ายทั้งนึ่งแล้วก็ทอดนี่ ชิมน้ำฉ่ำๆแบบนี้ครับ นี่แบบทอดครับใช้คำว่ากรอบนอกนุ่มในข้างในมันนุ่ม อร่อยครับอร่อยมากเรามาชิมแบบนึ่งครับ แบบนึ่งแบบนึ่งเขาบอกว่าร้านนี้ก็อร่อยจริงครับ ชิมอร่อยเรียบร้อยแล้วครับนายพลคนทำสวนขอการันตีว่างาน HELICONIA Food Festival 2025 ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ทุกร้านอร่อยแล้วแต่ทุกท่านชอบแบบไหนให้ไปร้านนั้น 70 กว่าเชฟนะครับมาให้บริการทุกท่านอย่างเต็มที่โดยตัวเชฟเองบอกว่าต้องแนะนำจริงๆหากมีโอกาสนะครับงานนี้ไม่ควรพลาด เพราะว่าทุกเชฟมารวมอยู่ที่นี่ทั้งหมด แล้วแต่ละเชฟก็นำของดีของเด็ด ของคาวของหวานมารวมอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้นะครับนายพลคนทำสวนการันตี